สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปนาอีกแล้วนะคะ ก็เมื่อวานนี้เกี่ยวเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่เรากองนะคะ วันนี้เราก็จ้างมาสองเอ้ยสามคู่นะคะ คู่หนึ่งก็อ่าสองหมื่นหกพันจาร์ดนะคะ ค่าจ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ค่าแรงที่เชียงตุงนะคะ ที่แบบอืมรับจ้างกองข้าวอะไรแบบนี้เนาะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังจะออกไปนะคะ นี่คือกับจักรยานสีส้มนะคะ น้องน้องส้มนะคะ น้องส้มคู่ใจนะคะ ตอนนี้ นี่แล้วก็กับข้าวเนาะ ก็ตอนเช้าคุณพ่อออกไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่สาวจะเอาอ่าจะจะหิ้วปิ่นโตมาเนาะ อันนี้ก็จะขับจักรยานไปถึงที่นาก่อนพี่สาวนะคะ เพราะว่าพี่สาวเดินมานะคะ นี่ หมวกหล่นน่ะ จะจับยังไง เดี๋ยวเอาล้มหมด โอ้โห โอเค ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นากันเลยนะคะ พี่ๆทุกคน มาแล้วพี่สาวมาแล้ว น้องมาถึงก่อนแป๊บเดียวเองนะคะ เพราะว่าเอาจักรยานไปจอดอีกเนาะ เพราะว่าถนนหนทางนะคะ ก็ขรุขระแบบนี้นะคะ ก็เลย เอาอ่าของกินนะคะ ของกินวางไว้ ตรงนี้แล้วก็เอาจักรยานส้มๆของเรานะคะ เอาไปจอดไว้ที่ในนา เพราะว่ากลัวมันจะหายนะคะ ถนนก็เป็นประมาณนี้เนาะ นี่จักรยานสีส้มเรานะคะ อยู่ข้างในเลย นี่แถวๆนี้เขาก็เริ่มกองข้าวแล้วนะคะ อืม โอ้อีกไกลเราถึงจะไปถึงนาเรานะคะ ที่ต้นไม้ไผ่เยอะๆนี่เนาะ เอาเลย โอ้โห อะไรเนี่ย
กอกลอง
อืม แหลมเลย แต่ว่ากินไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้ อร่อยไหมคะ
ไป
อืม น้ำลาย น้ำลายไหลเลยตอนนี้ เอาเลยพี่สาวจะเอาอันไหนไป เดี๋ยวช่วยกันเอาไปเนาะคราวนี้ คนละสอง คนละสองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ในนากันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นาเราแล้วนะคะ คุณพ่อตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ คุณพ่อก็เลยมารับไปทานข้าวก่อนเนาะ นี่นะคะ กำลัง อ่าพี่สาวก็มาถึงแล้วนะคะ เสียงยังหอบหอบอยู่ด้วยน้องมาถึงก็เหงื่อย้อยเลยนะคะ ยังไม่ทันทำงาน <laughs> ยังไม่ทำทำอะไร เหงื่อย้อยเลย แดดร้อนมากนะคะนี่คุณพ่อกำลังทานข้าว
อาโลอยากเข้า
ดูดูทรงผมไปค้นหัวไปอยู่เอายาไป <laughs>
น้องเกี่ยวก็
ร้อนมากนะคะ ก็กำลังจะเตรียมตัวไปช่วยพี่ๆเขานะคะ ซึ่งอยากจะให้มันเสร็จไวๆเนาะ
มามันได้กินข้าวเดือดเกี่ยวกัน
ไอปีพี่เคย
อืมกินข้าวเดือด
พี่เคยมาแล้วกินข้าวอ่ะ
มาเกี่ยวกันอาโลต้องมึงกับมันกินอีกเนี่ย
อีเดออีเดอเลยหมกไรกั้มกันเนี่ย
เดี๋ยวชิบทำอะไรกัน
มันได้โยไหนอะ
เขาเขากำไปอ่ะ
ก็กำไม่กันโย
อืมอืม
โอ้ นี่นั่งทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่พ่อยังไม่ได้ทานมื้อเช้านะคะ ก็เลยทานก่อนอ่า พี่ๆเขานะคะ นี่เราจ้างมา สี่เออสามคู่เนาะสามคู่คู่หนึ่ง อ่าสองหมื่นหกพันนะคะ สองหมื่นหกพันจัดก็ รวมๆก็เจ็ดหมื่นแปดนะคะ ทั้งหมด พี่สาวไวมากเนี่ย นี่ ไปอยู่ตรงนู้นละ <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็พักผ่อนนะคะ พักผ่อนเหงื่อแตกเลย
มันไม่กินเลย
พักผ่อนกินข้าว ก่อนทำงาน ตอนนี้สิบโมงกว่าๆเอาคอเอาคอนะเกี่ยว
โอ้อยากเข้าแล้วนะ
พี่สาวกำลังเกี่ยว สิบกำไป เกี่ยวทิ้งนะคะจะทานข้าวตรงนี้นะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเสิร์ฟอาหาร จะทานข้าวกันนะคะ หาผมหันดีละ สนับคาเป็นการนั่นทั้งวัดเลย เขียนหัวเป็นการสนับคา โอเค เฮ้ย ไอ้ปอต้องนำอ่ะ อืมหัวใหญ่หน่อยมุ
มาใส่เจ้า
นี่คุณพ่อจะลงไปเอา ไปเอากุ้งนะคะ
เดี๋ยวนำมา ไปยี่อีจุ
คือเตรียมหมงมาแล้ว
อีจุมา เดี๋ยว
ค่ะตอนนี้เนาะพี่ๆเขาก็กำลัง อ่า
เอ้ยใส่มือมาตอนนี้เหรอ
จะทานข้าวเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นคุณพ่อเอากุ้งกันนะคะตอนนี้ก็ให้พี่ๆเขาทาน ไปก่อนนะคะ กำลังจะลงไป ล้างมือนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังจะลงไปนะคะ <laughs> โอ้โอ้ เดี๋ยวเรามารอ รอรุ้นคุณพ่อนะคะ จะได้หรือเปล่านะคะใส่กุ้งนะคะ คุณพ่อใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้
มีเหรอ
ไม่โต
เออตัวเดียว
ตัวเดียวกันละ
<laughs>
เหมือนตั้งเหนือโล
แถวนี้มีวะ
คืนมาตั้งเหนือนี่นะ
อ๋อ นี่คุณพ่อบอกว่าได้แค่ตัวเดียวนะคะ
อืม ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเนาะไปหารองเท้าก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อเอารองเท้าน้องไปก็เลย
เดี๋ยวไปทางอื่น
แบบ ไม่มีที่ใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปหารองเท้าพี่สาวสักแป๊บนึง จันซุปแคบซอกมัมจ้ะ ซุปแคบอันนั้นมัมจ้ะ แคบแทบอ่ะ ยืมกำโดที่เอามือจะไม่ปอกกันมา อ๋อ นี่พี่ๆเขาก็กำลังทานข้าวอยู่นะคะ
มาจริงนะ
นี่นะคะคุณพ่อ กำลังยกขึ้นมาเรื่อยๆเนาะก็ จะได้หรือเปล่าอะไรอยู่วะเปล่าเดี๋ยวนะ
ได้เหรอ
อ๋อคุณพ่อบอกว่าได้นะคะ
หลังไร หลังไรเสียโต๊ะเขาโต๊ะอะไร
หนึ่งอันหนึ่งอันห้าหกตัวได้อยู่นะคะ
ก็มีก็มีเหมือนว่าเป็นนู่นเนี่ย
อืม มันมีมันเหมือนซื้อเนาะ
น้ำเหี้ยครับน้ำมาใหม่ทั้งก็
อ๋อ
โอ้ นี่เขาทำ ปักให้ถึงนี้กันนี่
มีวะ
เขาก็มาตกออกแล้ว
ไม่อยากตัวเองอะ
อืม
มีไหนวะนั่น
นี่เหรอมีสามสี่โต๊ะเลยเหรอ
อ่า
มีห้าโต๊ะ
มีข้างในอยู่นะคะห้าหกตัว ก็ใส่ตามแม่น้ำแบบนี้เนาะเพราะว่าอันนี้น้ำฝนมันตกมันก็เลยแบบเออ เพิ่งจะมาอีกเนาะ
น้ำเพียง
เพิ่งจะมาอีกนะคะก็เลย มันเป็นน้ำใหม่มันไม่ใช่น้ำเก่ากุ้งมันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เอาตามแม่น้ำแบบนี้ไปถึงโน้นเลยเนาะก็เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะคะว่าจะ ได้ เยอะไหมนะคะ ไม่ครับป้าบินตั้งนี้ตัว ป้า บินมาตรงนี้ตัว มันหันอะไร นี่ไม่ได้โต๊ะนะ
สี่ห้าตัวนั่นแหละ
อ๋ออันหนึ่งก็สี่ห้าตัวนี่แหละนะคะ ก็เอาใส่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นคุณพ่อกันนะคะคือคุณพ่อจะขึ้นไปข้างบนนู่น มันไม่มีที่ อาจจะเดินไปถนนไม่ค่อยดีนะคะไปไม่ได้คุณพ่อลงในน้ำก็เลยไปได้นะคะ เนี่ย
มีอันนี้มี
ไม่ อันที่ไม่มีก็มีนะคะพี่โรน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ลงทำงานอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ เหลืออีกเพียบนะคะยังไม่เสร็จเลยนะคะตอนนี้เหงื่อย้อยมาก โอ้โหบรรยากาศ แดดร้อนจัดเลย <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู อ่าพี่สาว หอมผ่อนข้าวนิดนึงนะ นี่กองข้าว ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปนิดนึง <laughs> ถ่ายขั้นก็เข้า <laughs> นี่ใกล้จะเสร็จแล้วหนึ่งกองนะคะตั้งแต่ลงพักกินข้าวแล้วก็
เขาอะ
นั่นเนาะ
ของเขาอะไปโหลดจ้างมาจ้างเลย
<laughs> เดี๋ยวไปดูพี่สาว คือคนหอมผ่อน คือเป็นคู่เป็นคู่เนาะคนหอมคนหนึ่งคน กองก็คนหนึ่งแบบเนี้ย เอาเป็นคู่นะคะ เดี๋ยวไปดูพี่สาวดีกว่า คนอื่นไม่ค่อยสนิทนะคะ <laughs> ไว้ไว้ไว้ เร่งหน่อยเร่งหน่อย <laughs>
ร้อน
แดดร้อนมากนะคะตอนนี้ อืม คือจะหอมเป็นผ่อนเป็นผ่อนแบบนี้เนาะเพราะว่า รถเกี่ยวข้าว มันเกี่ยว นั่นเฉยๆนะคะมันไม่ได้ทั้งเกี่ยวทั้งตี อันนี้ก็ต้องมาตากแดดแบบนี้อีกทีเชียงตุงไม่มีที่อบข้าวนะคะจำเป็นต้องเกี่ยวแล้วก็ต้องมาทำแบบนี้อีกทีนึง เกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องมากองอีกนะคะกองอีกแล้วก็ต้องไปทุบไปตีอีกเนาะ <laughs> ยุ่งยากมากนะคะไม่เหมือนทางไทยเลยเห็นทางโทรทัศน์หรือว่าทาง YouTube อ่ะเห็นเขาแค่แบบเอา รถเกี่ยวเกี่ยวทีเดียวไล่เม็ดเลย แต่เรานี่เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก <laughs> อืม คือผู้หญิงเป็นคนหอมผ่อนนะคะผู้ชายก็เก็บไปกอง อยากนั่นไงเอ้ย ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ไปกินน้ำแล้วก็มาถ่ายพี่ๆเขานิดนึงนะคะตอนนี้เราก็เริ่มจะทำงานต่อแล้วนะคะ อู้ เกือบ เกือบไป เอาแค่กองใหญ่ๆนานเดียว ให้กองหน่อย ตอนเนี้ยอยู่ดีก็เยอะ โอ้คนที่ตก
ผ้าห้องผ้าห้อง
ฟ้าร้องแบบนี้ต้องเร่งแล้ว <laughs> ใจเย็นๆมันไม่เย็นนะมันร้อนมากวันนี้ โอเคก็ นี่นะคะที่คุณพ่อไปเอา
ตายเว้ย
เมื่อตะกี้อะ มีเยอะไหมเดี๋ยวเราดู พี่ไข่มีเยอะไหม
ยัง
เดี๋ยวมันมันแสนเข้าไปนะอย่าจอกออก ทองใต้ไหนกันละ อู้เยอะมาก ปลาตายก็มี <laughs>
เฮ้ย
โอ้เยอะเลยนะเนี่ยข้างในอ่ะ
มินิปุงเข้าเนี่ย
มีเยอะไหมพี่
โอ้บง
มีเยอะไหม
น้ำ
น้ำ <laughs> ถามภาษาไทยต่อภาษาคืนนะ <laughs>
นักขนาด
เยอะขนาดอีกอะ
นักว่ะ
นักในแปลว่าหนักเหรอ
นักไปว่าเยอะ
เหรอ
กำเมือง
เออจริงไม่จริงก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
<laughs>
นักขนาด
เออเออปากอันอันเนี่ย ได้ไหมเนี่ยเอาแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ
เป็นว่าใครวะ
ค่ะตอนนี้ก็
หวังเหรอฉุนว่าอะไรมึงอะ
พักแล้วนะคะเพราะว่าเอ่อบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงกว่าๆแล้วนะคะก็เลย
ฉุนมาแต่เป็นมันเจ้าขอไข่นี่นะ
พักแล้วแล้วก็ข้าวมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะเอ้ย
เอาเป็นน้อยลงมาตอนนี้เนาะ
โอ้
นู่นอยู่ฮะเนาะ
เออ เงียบกันแต่นามาก็มาเงียบก็ได้เยอะเนาะ
ร้อนมาก
คือเงียบวะนะ
นี่ตอนนี้กำลังพักกินก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่ๆเขาก็อยู่ข้างบน
จังเงียบกา
อยู่ข้างบน
ก็จางก็ ผมจางเลยว่า
นี่นะคะตอนนี้ก็
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยแบ่งไอ้ตัวนี้ให้มัน
คุณป้าพองเฮป่ะนะป้าพองเฮป่ะ
เออเออ
เออ
ร้อยมึงอะไป
<laughs>
เออไอ้นี่
พักทานข้าวสักแป๊บแต่ไหนเนี่ยตัวสองนะ
เออตกแล้วเลยไป
มีนั้น
หาใจเยอะ
เนี่ยเป็นกันเลยวันนี้นะ
ค่ะตอนนี้นะคะ น้องก็ออกมาถึงข้างนอกแล้วนะคะ นี่คุณพ่อกำลังเดินออกมา โอ้โหคนอื่นเขานี่ เสร็จแล้วนะคะ จุดฟางจุดอะไรหมดเลย เพราะว่าตอนนี้ฝนจะตกนะคะ เมื่อกี้ยัง ตอนนี้น่าจะประมาณสี่โมงเองนะคะ แบบ มืดครึ้มมากนะคะ ตอนนี้ ค่ะก็น้องก็จะมาปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปค่ะ อ๋อพี่สาวมาแล้ว สวัสดีค่ะ นี่นะคะ พี่สาวกับคุณพ่อจะไปยังไง รอดูรอดูนะคะ ตอนนี้โอ้ลมแรงมากโพผ้าโพผ้าเลยอะ่ะ เหมือนฝนกำลังจะตกเลย โอ้ ลมแห้งแล้วเนาะ ฝนกำลังจะตก ฟางเขาก็ได้ จุดแล้วนะคะ กลัวแบบเปียกฝนเนาะ
ก็ได้
ฮะ
เกี่ยวอะไรคิดรถมาเลย
มาเลย
มีแต่ป่ะ
ทำเออมอ ไปเลยไปเลย ค่ะก็ ปิดคลิป แค่นี้ก่อนนะคะ มันจำก็ได้ มันต่างหมอเออนะ โอเคไปเลยไปเลยโอ้ลมแรงมาก เครื่องบินก็ขึ้น ไปแล้วไปแล้วนะคะ โอเคบ๊ายบายจริงๆแล้วนะคะ